สวัสดีนะครับหมอโต๊ด915 Tarot นะครับหมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุไฟทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับคลิปนี้เป็นคลิปพลังงานความรักช่วงนี้เป็นยังไงของชาวธาตุไฟธาตุไฟได้แก่ราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนูตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่15พฤษภาคมปี 2568 หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ลัคนาและราศีเลยนะครับพลังงานไพ่เนี่ยเป็นพลังงานไพ่โดยรวมนะครับคงไม่ตรงกับทุกท่านดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุดนะครับไพ่นี้มีอิทธิพลตั้งแต่หมอโต๊ดลงคลิปเลยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้นะครับสิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับขอไพ่พลังงาน10ใบให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูความรักช่วงนี้เป็นยังไงขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของคุณก่อนนะครับเป็นพลังงานไพ่เซลติคอสหมอโต๊ดอ่านตามพลังงานความหมายหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีไพ่ใบแรกเป็นพลังงานไพ่ King of Swords ความเด็ดเดี่ยวความเข้มแข็งความพยายามคุณเป็นคนที่เผชิญหน้ากับทุกปัญหาคุณเป็นคนที่แก้ไขกับทุกปัญหาในตัวของเราเองหรือกับสิ่งที่ผ่านมาคุณอาจจะมีความรู้สึกที่เจ็บมาเยอะบาดเจ็บในความรู้สึกของคุณมาเยอะในสิ่งที่เราพยายามทำเพื่อใครสักคนหนึ่งแต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือความว่างเปล่าในความรู้สึกสายลมที่พัดผ่านก็เหมือนความรู้สึกไหลความรู้สึกที่กำลังพัดผ่าน คุณไปในตอนนี้นะมีพลังงานไพ่ความคิดถึงความโหยหามีไพ่แห่งการที่ยังลืมใครสักคนหนึ่งในความคิดในความรู้สึกของคุณไม่ได้สำหรับบางท่านอาจจะยังลืมใครสักคนหนึ่งในความรู้สึกของคุณไม่ได้สำหรับบางท่านอาจจะมีการที่เราก้าวสู่อารมณ์ใหม่ความรู้สึกใหม่ๆสิ่งใหม่ๆของเราแล้ว Queen of Swords ราชินีถือดาบโอกาสที่มีไว้ให้คนไขว่คว้าโอกาสที่มีไว้ให้คนเห็นคุณเห็นค่าในโอกาสที่ให้ไปหรือมีการที่มีอีโก้ฟอร์มเยอะฟอร์มมากหรือการที่มีทัศนคติที่ไม่ยอมซึ่งกันและกันในช่วงนี้นะครับเป็นพลังงานไพ่การวนกลับการหวนคืนความโลเลความคิดวกวนการที่มีคนคนหนึ่งที่โลเลในความรักในความสัมพันธ์หรือการที่คุณพยายามประคับประคองในความรักในความสัมพันธ์ในช่วงนี้อาจจะมีปัญหาในเรื่องความรักความไม่เข้าใจความขัดแย้งในเรื่องทัศนคติและมุมมองในแง่คิดต่างๆกันอยู่คนที่รักกันคนที่แคร์กันเขาพร้อมที่จะปกป้องกับคนที่เขารักนะครับเป็นพลังงานไพ่ King of Pentacles ราชาถือเหรียญกับอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะเคย support ในเรื่องการเงินดูแลกับคนที่เรารักถ้ามีพลังงานไพ่ King of Pentacles ขึ้นมาเนี่ยคุณเป็นคนที่รักใครยากนะคุณได้รักใครสักคนหนึ่งแล้วคุณพร้อมที่จะเอาใจใส่คุณพร้อมที่จะดูแลคุณพร้อมที่จะ support กับคนที่เรารักแต่กับสิ่งที่เราดูแลกับสิ่งที่เราให้ใจกับใครสักคนหนึ่งความรักและความเอาใจใส่เราต้องได้กับความรู้สึกที่จริงใจกลับคืนมานะครับเป็นพลังงานไพ่8เหรียญ8เหรียญความ ความตั้งใจความพยายาม หรือการที่เรากำลังตั้งหน้าตั้งตาที่จะมีเงินเก็บเงินก้อนการโฟกัสถึงเรื่องการงาน ความรับผิดชอบหน้าที่ของคุณในช่วงนี้ของชาวธาตุไฟมีไพ่ของ5ถ้วย 5ถ้วยความผิดหวังความเศร้าความเสียใจ ถ้วยที่มันล้มไปแล้วความรู้สึกที่มันพังไปแล้วมันก็คงเอากลับคืนมาไม่ได้ มันเหมือนกับการที่คนคนหนึ่งที่ทำให้ความรู้สึกของเราต้องเจ็บปวดในวันนั้น เราอาจจะปล่อยกับความรู้สึกที่ผ่านมาแล้วโฟกัสถึงถ้วยที่ยังไม่ล้มก็คือความรู้สึกหรือการดูแลหรือการเอาใจใส่ในตัวของเราเอง King of Wands ราชาแห่งไฟ ชาวธาตุไฟนี่มีพลังงานให้ความขยันการ active ความขยันในหน้าที่การงานของคุณ หรือการที่เรากำลังสร้างอนาคตในเรื่องการงานของคุณในตอนนี้นะครับ เป็นพลังงานไพ่ The Emperor ชาวเมษธาตุไฟคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานเติบโตในสายงานของคุณ หรือการที่รับข้าราชการสำหรับบางท่านอาจจะมีการที่กลับมานิ่งอยู่ในบัลลังก์ของเรา หรือการที่เราจะเป็นฝ่ายที่มองถึงอนาคตการวางแบบแผนการวางเป้าหมาย การเดินไปในทิศทางที่คุณกำหนดในเส้นทางเดินในทิศทางเดินของคุณเองนะครับ เป็นพลังงานไพ่5ดาบ 5 ดาบการเลิกราการหย่าร้าง การที่ไม่ยอมซึ่งกันและกันมีฝ่ายเราที่เป็นฝ่ายยอมเดินถอยออกมากัดในวันนั้น เป็นฝ่ายเขาที่กำลังคิดเยอะ เป็นฝ่ายเขาที่กำลังเครียด เป็นฝ่ายเขาที่กำลังเจ็บปวดอยู่ในตอนนี้ว่าทำให้คนที่เคยรักเขาที่สุดในวันนั้นต้องเจ็บปวดในวันนี้ เป็นพลังงานไพ่ The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาพบเจอคู่สัญญาพบเจอคู่อธิษฐาน หรือการที่เราไปไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิหรือการฟังเทศน์ฟังธรรม หรือศาสนาที่คุณนับถือนะ หรือการที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาชาวธาตุไฟอยู่นะครับ ด้วยแรงอธิษฐาน ด้วยแรงแห่งรัก หรือการที่เรามีสติในทุกเวลา เราจะสามารถผ่านเรื่องราวต่างๆในตัวของเราเองไปได้นะครับ เป็นพลังงานไพ่การที่ภูมิปัญญา การตั้งคำถามและหาคำตอบด้วยตัวของคุณเองนะ ในทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมีคำตอบของมันอยู่แล้ว แต่คุณจะเป็นคนที่ไปหากับคำตอบและในสิ่งต่างๆด้วยตัวของคุณเองนะครับ เป็นพลังงานไพ่ความไม่แน่นอนทางเลือกและสิ่งที่คุณเลือก เลือกว่าคุณจะเป็นใคร เลือกว่าคุณจะเป็นอะไร เลือกว่าคุณจะทำในสิ่งที่คุณจะทำแบบไหนให้กับชีวิตของเรานะครับ เป็นพลังงานไพ่ในการเปลี่ยนแปลง ความปรารถนา ให้เป็นจริงได้ทันทีต้องใช้เวลากับการทุ่มเทกับการกระทำกับสิ่งที่วันเวลาจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างคลี่คลายปัญหามีเรื่องราวมากมายอยู่ในห้วงกาลเวลา เวลาที่ต่างกัน เวลาที่ไม่เท่าเทียมกัน หรือการที่มีคนที่กำลังใช้เวลาของตัวของเราเองอยู่นะ มีพลังงานไพ่ในนอร์ดิสนะครับ การเปลี่ยนแปลงที่ต้องเริ่มต้นด้วยตัวของคุณเอง ความมุ่งมั่น ความอดทน ความตั้งใจที่จะเอาชัยชนะเป็นพลังงานไพ่เซลติคอส พลังงานไพ่10ใบ ความรักช่วงนี้เป็นยังไงนะครับ ของชาวธาตุไฟนะครับมีพลังงานไพ่การที่มีคนที่กำลังคิดถึงมีคนที่กำลังโหยหาสำหรับบางท่านอาจจะมีคนอดีตที่กำลังเสียใจที่เคยทำให้คุณเสียใจหรือการที่เลิกราการตัดจบหรือการที่เป็นฝ่ายคุณที่ยอมปล่อยกับอดีตที่ผ่านไปแล้วเริ่มต้นใหม่ให้กับตัวเราเองสำหรับบางท่านอาจจะยังตัดกับคนเก่าๆหรือคนเดิมๆไม่ได้มีคนเก่าๆคนเดิมๆอยากวนย้อนกลับมาในความรักในความสัมพันธ์คุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้วในความคิดของคุณนะคุณเป็นคนที่มีความเติบโตในทางด้านความคิดของคุณคุณเป็นคนที่มองการไกลในตัวของเราเองนะชาวธาตุไฟเป็นคนที่หนักแน่นเป็นคนที่ชัดเจนเป็นคนที่ทำอะไรแล้วคุณจะลงมือทำในสิ่งที่คุณหวังในสิ่งที่คุณตั้งใจหรือการดูแลของคุณความห่วงใยของคุณเหมือนพ่อดูแลลูกทุ่มเทให้กับเขาในทุกๆอย่างทุ่มเทกับเขาในทุกๆเรื่องแต่กับสิ่งที่เราทุ่มเทหรือสิ่งที่เราให้ใจไปคนคนนั้นต้องพร้อมที่จะปกป้องคนคนนั้นต้องพร้อมที่จะแคร์กันด้วยหรือมีคนที่อยากกลับมาร่วมฝ่าฟันการเผชิญหน้าการเผชิญปัญหาหรือการที่เราพบเจอกับคนที่มีความเป็นผู้นำคล้ายๆกันมีแนวคิดเดียวกันมีทัศนคติเดียวกันมีมุมมองเดียวกันในตอนนี้มีพลังงานไพ่การที่มีคนคนหนึ่งที่อาจจะเป็นชาวพฤษภลัคนาพฤษภหรือชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุดินกันพฤษภมังกรธาตุลมกุมตุลเมถุนธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะครับในช่วงนี้อาจจะมีการที่มีคนที่เข้ามาแล้วต่างฝ่ายต่างคิดถึงต่างฝ่ายต่างอยากดูแลซึ่งกันและกันต่างฝ่ายต่างหยิบยื่นสิ่งดีๆให้แก่กันนะครับในช่วงนี้ของชาวธาตุไฟนะหรือคนอดีตที่ทำให้คุณผิดหวังในตอนนี้อยากวนย้อนอยากเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือการที่มีคนที่อธิษฐานให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลจิตดลใจให้คุณเปิดโอกาสให้คุณให้อภัยกับสิ่งที่เขาทำผิดพลาดไปหรือคนอดีตกำลังที่คิดได้กำลังตื่นรู้ว่าใครคือคนที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ในความรู้สึกของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณนะครับขอเช็คพลังงานไพ่อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุไฟนะครับ มีไพ่ของ Devil นะ Devil คือพลังงานไพ่ความพันธนาการ ความรักความโลภความโกรธความหลง ความหึงหวง หรือมีคนที่กำลังตกอยู่ในการที่เป็นสิ่งที่มืดมนในความรู้สึกของเขานะ หรือการที่พบเจอกับคนที่เจ้าชู้ พบเจอกับคนที่ไม่ได้จริงใจสำหรับบางท่านอาจจะมีการที่เรากำลังหลุดพ้นออกจากพลังงาน Devil และถือกำเนิดใหม่แห่งจิตวิญญาณในตัวของเราเอง หรือมีคนที่แอบมองแอบสืบแอบส่อง หรือการที่เขาแอบลังแอบหึงหวงในความรักในความสัมพันธ์ครั้งนี้อยู่นะมีพลังงานไพ่การติดต่อการสื่อสารหรือคนอดีตที่ผ่านมาที่เคยทำให้คุณเสียใจ อยากติดต่ออยากพูดคุยอยากเคลียร์ใจ อยากขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นหรือคนที่อายุน้อยกว่ากัน หรือคนที่อายุแตกต่างกว่ากันนะครับหรือการที่ได้มาพบเจอกันแล้ว คนที่พบเจอกันทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนกับการที่เราได้มาเรียนรู้ได้มาพัฒนาในความรักในความสัมพันธ์หรือคุณเป็นคนที่อ่านความคิดของเขาคนนั้น คนอดีตที่ผ่านมาของคุณได้9เหรียญความสดใส ความโสดสวยรวยหล่อในแบบของคุณความเป็นอิสระความมั่นใจในตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่มีสิ่งดีๆคุณเป็นคนที่จะเลือกคัดสรรสิ่งดีๆให้กับตัวของเราเองนะโอกาสของเราสิ่งใหม่ๆหรือเป็นไพ่แห่งการที่ในตอนนี้เราอยู่ได้ด้วยตัวของเราเองในวันที่ไม่มีเขาเราก็อยู่ได้เราเข้มแข็งในตอนนี้ของเรานะครับเป็นพลังงานไพ่ Knight of Wands Knight of Wands เป็นพลังงานไพ่ทางไกลหรือคนที่ต่างกันโดยระยะทางหรือคนที่ห่างไกลกันในวันที่อยู่ใกล้กับไม่เคยเห็นค่าในวันที่อยู่ไกลกลับมาเห็นค่าในวันเวลาที่สายไปหรือเปล่าในวันเวลาที่เราเลือกที่จะปล่อยในวันเวลาที่เราเลือกที่จะเดินไปข้างหน้าของเราสี่ไม้เท้าสี่ไม้เท้าเป็นพลังงานให้ความมั่นคงหรือคุณกับเขาเคยมีความมั่นคงเคยพูดถึงเรื่องอนาคตงานมั่นงานหมายหรืองานแต่งร่วมกันหรือสำหรับบางท่านอาจจะเป็นครอบเป็นครัวด้วยกันแล้วนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Temperance สายใยแห่งความรักสายใยแห่งความผูกพันมีคนที่ยังตัดคุณไม่ขาดหรือการที่ยังตัดหรือมีคนที่พยายามตัดใจจากคุณสักเท่าไหร่ความรู้สึกมันยังยิ่งทวีคูณความรู้สึกมันยิ่งรักคุณมากกว่าเดิมนะเพราะมีพลังงานไพ่ Two of Cups ความรักคือการให้ความรักคือการผูกพันความรักคือการดูแลช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะครับความห่วงใยการที่มีมิตรภาพดีๆในช่วงนี้หรือมีคนที่อยากกลับมาพูดคำว่าเขารักคุณเขาแคร์คุณเขาอยากจะทำทุกๆวันให้เป็นวันที่ดีสำหรับคุณและเขาอีกครั้งหนึ่งหรือคุณกับเขายังมีความผูกพันในจิตวิญญาณเขาอยากกลับมามีความรู้สึกเดียวกันกับคุณหรือสองหัวใจสองดวงที่เต้นเป็นจังหวะและรวมเป็นหนึ่งเดียวในเส้นทางเดินแห่งความรักและความผูกพัน King of Cup ราชาถือถ้วยเป็นพลังงานพ่อไม้แม่ไม้หรือการกลับมาถือหัวใจหัวใจที่เคยบอบช้ำหัวใจที่ไม่เคยเห็นค่าในวันนั้นเราขอกลับคืนมาหรือ King of Cup เนี่ยเป็นคนที่กลับมาตามตื้อคุณตามง้อคุณอ้อนวอนคุณวิงวอนคุณหรือการติดต่อและกลับมาพูดกลับมาคุยเขาอยากส่งข้อความมาหาคุณแล้วอยากให้คุณตอบด้วยเขาอยากรู้ใจของคุณอีกครั้งหนึ่งว่าคุณยังแคร์เขาอยู่ไหมว่าคุณยังรักเขาอยู่ไหมจัตติกฎแห่งความยุติธรรมยุติธรรมเสมอใครผิดคำมั่นใครผิดคำสัญญานะมีไพ่ของการผิดข้อตกลงซึ่งกันและกันคนที่ผิดสัจจะคนที่ผิดคำพูดคนที่ไม่ชัดเจนจะไม่มีใครที่เชื่อใจเขานะครับเป็นพลังงานไพ่ใน4ถ้วยนะมีพลังงานไพ่7ถ้วย7ถ้วยเป็นพลังงานไพ่ความฝันความหวังทางเลือกมีคนที่กำลังคิดถึงความฝันคิดถึงความหวังที่คุณกับเขาเคยพูดถึงเรื่องความฝันและความหวังร่วมกัน Knight of Cups นะเป็นไพ่แห่งการกลับมาขอโอกาสการง้อขอคืนดีมีพลังงานไพ่ Two of Wands Two of Wands เป็นไพ่แห่งการเฝ้ารอการรอคอยการเฝ้ามองของคนคนหนึ่งที่กำลังเสียดายคุณอยู่ในตอนนี้นะในตอนนี้มีคนคนหนึ่งที่กำลังคลั่งรักคุณหรือการที่กำลังคลั่งในความรู้สึกของเขาเองว่าทำไมอดีตที่ผ่านมาเขาถึงทำให้คุณผิดหวังและเสียใจได้ขนาดนั้นเขาอยากกลับมาปรับความเข้าใจเขาอยากกลับมาพูดคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะมีพลังงานไพ่ Judgment เนี่ยผลวิบากกรรมผลแห่งการกระทำใครทำอะไรไว้ได้รับบทเรียนแบบนั้นหรือการตื่นรู้แห่งจิตวิญญาณหรือการหลุดพ้น ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีไพ่ของ Judgment อยู่เนี่ยคือคุณกับเขายังตัดกันไม่ขาดยังมีความผูกมัดยังมีความผูกพันยังต้องมาพบมาเจอกันอยู่ในตอนนี้นะมีพลังงานไพ่ในสี่เหรียญนะครับเป็นไพ่ของการ move on กาลเวลาเป็นเครื่องเยียวยารักษาแผลใจที่ดีที่สุดกาลเวลาเป็นเครื่องคลี่คลายปัญหาไปในทิศทางที่ดีขึ้นในวันนี้เป็นฝ่ายเรากลับมาอยู่ในที่เดิมกลับมาอยู่ในมุมเดิมกลับมาอยู่ในแบบเดิมๆของเราคุณเป็นคนที่มีความเป็นตัวเองสูงคุณเป็นคนที่มีความคิดเป็นของตัวเองคุณเป็นคนที่รู้ว่าใครเข้ามาแบบไหนใครเข้ามาหวังอะไรในตัวของเราเองนะในตอนนี้เป็นฝ่ายคุณที่คงไม่ง่ายเหมือนแต่ก่อนแล้วแต่ก่อนคุณอาจจะเคยตามเขาก่อนเคยง้อเขาก่อนเคยขอโทษเขาก่อนแต่ตอนนี้คุณจะดูถึงการกระทำของคนคนหนึ่งที่กลับมาแก้ไขผลแห่งการกระทำกับอดีตที่ผ่านมาตอนนี้เขาอาจจะได้รับความเจ็บปวดอย่างสาสมในตอนนี้ของเขาแล้วนะมีไพ่แห่งการที่อยากกลับมาเป็นคู่หรือคุณกับเขายังมีพลังงานไพ่การที่ด้วยแรงอธิษฐานด้วยแรงแห่งรักนำพาให้เราได้มาพบเจอกันสำหรับบางท่านอาจจะได้พบเจอกับคู่คนที่ร่วมสัญญาร่วมคำผูกพันซึ่งกันและกันในช่วงนี้นะครับของชาวธาตุไฟนะ ขอดูพลังงานไพ่ใน ปัจจุบันความรักในปัจจุบันเป็นเช่นไรนะครับขอเช็คพลังงาน ในไพ่ปัจจุบันของชาวธาตุไฟนะครับ มีไพ่ของ Judgment นะ Judgment คือพลังงานไพ่พรหมลิขิตนะทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เราได้มาพบเจอกันทุกคนมีกรรมสัมพันธ์ร่วมกันมาถึงได้มาพบมาเจอมาพลัดพรากมาผิดหวังมาเสียใจมาเศร้าใจมาสุขและสมหวังในตอนนี้มีคนที่กำลังได้พบเจอกับคู่คนที่เป็นหลักแท้คู่อธิษฐานคู่ขอพรซึ่งกันและกันนะครับมีพลังงานไพ่สองไม้เท้าสองไม้เท้าในสิ่งที่เรารอหรือต่างฝ่ายต่างรอพบเจอกันต่างฝ่ายต่างมีแบบแผนเดียวกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน7ดาบ7ดาบคนที่ทำอะไรบางคนที่ปกปิดหรือคนที่พูดไม่จริงหรือคนที่นินทาให้ร้ายว่าร้ายซึ่งกันและกันในตอนนี้มีคนที่กำลังแอบมองแอบสืบแอบส่องหรือเป็นคนอดีตที่ผ่านมาที่เคยทำให้คุณผิดหวังให้คุณเศร้าและคุณเสียใจตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังได้รับบทเรียนหรือการกระทำที่ผ่านมา The Temperance สายใยแห่งความรักสายใยแห่งความผูกพันที่ยังตัดกันไม่ขาด The Temperance เป็นไพ่แห่งการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงอยู่อย่างเสมอแต่คุณจะเป็นคนที่ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในตัวของเราเองค่อยๆเปลี่ยนในตอนนี้ก็ได้นะหรือการที่มีคนคนหนึ่งที่อยากกลับมาปรับเปลี่ยนอยากกลับมาเปลี่ยนแปลงเพื่อคุณอีกครั้งหนึ่ง Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาวันเวลาหมุนวนให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันโชคชะตาวันเวลาคุณจะอยู่ในวันเวลาที่เป็นปัจจุบันของคุณหรือมีคนที่อยากมาทำเพื่อคุณในทุกห้วงวันเวลาที่เป็นปัจจุบันและเป็นความทรงจำดีๆใน อนาคตของเรานะครับเป็นพลังงานไพ่ The Tower คนที่เกิดวันอังคารนะมีพลังงานไพ่คนที่ทำงานเกี่ยวกับงานช่างงานซ่อมบำรุงสิ่งที่แตกหักพังได้นะครับเป็นไพ่พลังงานการที่ในตอนนี้มีคนที่กำลังเสียใจหรือการที่ได้พบเจอกับคนที่เคยผิดหวังเคยเศร้าเคยเสียใจในเรื่องความรักมาเหมือนกัน Queen of Cup ราชินีถือถ้วย Knight of Wands การเดินทางไปข้างหน้าหรือการเดินทางในช่วงนี้ของชาวธาตุไฟมีโอกาสที่ได้พบเจอจากคนแดนไกลหรือคนห่างไกลต่างชาติต่างภาษาต่างอำเภอต่างตำบลต่างวัฒนธรรมกันได้นะมีพลังงานไพ่ใน5ถ้วย5ถ้วยเป็นพลังงานไพ่ความเสียใจความเจ็บปวดมีคนที่เสียใจมีคนที่เจ็บปวดมีคนที่อยากกลับมาขอโทษมีคนที่อยากกลับมาขอโทษกับการกระทำที่ผ่านมานะครับหรือมีคนที่เข้ามาดูแลในหัวใจของเราในตอนนี้มีพลังงานไพ่10เหรียญนะครับเป็นไพ่ของความเป็นครอบเป็นครัวเงินเก็บเงินก้อนทรัพย์สินด้วยกันมีสิ่งมีค่าร่วมกันหรือมีการที่พูดคุยถึงเรื่องอนาคตมีคนที่พาไปพบญาติผู้ใหญ่ก็ได้นะมีพลังงานไพ่ใน Knight of Pentacles นะในอนาคตข้างหน้าเราไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไรแต่คุณเป็นคนที่วางแบบแผนอยู่ตลอดเวลาในตัวของเราเองเป็นคนที่มีแนวคิดใหม่ๆเป็นคนที่มีสิ่งใหม่ๆเป็นคนที่หาโอกาสใหม่ๆแห่งการเรียนรู้ของเรามีพลังงานไพ่หนึ่งดาบมีพลังงานไพ่การเดินจากลาการเดินถอยห่างในวันที่คุณเดินถอยในวันที่คุณจากลามีคนที่กำลังเจ็บปวดมีคนที่กำลังหงอยเหงามีคนที่กำลังเศร้าใจหลับตาลงครั้งใดคิดถึงวันที่เคยเคียงข้างคิดถึงวันที่เคยเคียงคู่มีไพ่พลังงานไพ่เราไม่อยากเสียใจอีกเราไม่อยากที่ผิดหวังอีกในวันหนึ่งที่เราทำใจได้แล้วหรือในวันหนึ่งที่เราเลือกที่จะตัดหรือในวันหนึ่งที่เราเลือกที่จะปล่อยคนคนหนึ่งไปตอนนี้เป็นฝ่ายเราที่ดูแลตัวเองเป็นฝ่ายเราที่รักตัวเองเป็นฝ่ายเราที่รักตัวเองมากขึ้นในตอนนี้นะมีพลังงานไพ่วิ6เหรียญนะครับเป็นไพ่ของเดทคือการจบการเลิกราทุกสิ่งทุกอย่างคือความพลัดพรากความผิดหวังความเศร้าความเสียใจเป็นไพ่ของสัจธรรมแห่งชีวิตที่แท้จริงในทุกเส้นทางเดินเนี่ยในวันที่พลัดพรากในวันที่เราบังคับใจใครไม่ได้ในวันที่หมดรักในวันที่หมดใจในวันที่หมด ในความรู้สึกซึ่งกันและกันเราก็ต้องปล่อยเขาไปแต่ในตอนนี้มีคนที่ในวันที่คุณเลือกที่จะปล่อยเขากลับมาคิดได้ในวันเวลาที่สายไปหรือเปล่าในวันที่เราเดินหน้าแล้วในวันที่เราจะไม่หันหลังกลับไปมองย้อนอดีตแล้วแต่ตอนนี้คุณจะเป็นคนที่ถามกับความรู้สึกว่าคุณยังพร้อมให้โอกาสกับคนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ในห้วงวันเวลาที่เป็นของคุณอยู่หรือเปล่านะครับสำหรับบางท่านอาจจะมีพลังงานไพ่โชคชะตากงล้อแห่งวันเวลาได้พบเจอคนอดีตที่คุ้นเคยพบเจอกับคนที่รู้ใจพบเจอกับคนที่เข้าใจในความรู้สึกซึ่งกันและกันมันเหมือนกับการที่เป็นรักแรกพบเป็นคนที่อยากทำเพื่อกันเป็นคนที่อยากก้าวไปด้วยกันนะครับขอดูพลังงานไพ่ในแนวโน้ม แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาของคนที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะครับ มีพลังงานไพ่ King of Wands นะอาจจะมีพลังงานไพ่คนที่ทำงานอยู่ในสายงานเดียวกับคุณหรือเป็นเพื่อนเก่าหรือเป็นคนเก่าๆที่คนที่เคยคบคนที่เคยคุยคนที่เคยดิวด้วยหรือเป็นไพ่แห่งการที่ในตอนนี้มีคนที่แนะนำให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันมีไพ่ของความนิ่งความเงียบหรือคนที่เคยนิ่งหรือคนที่เคยเงียบกันไปมีไพ่พลังงานไพ่2เหรียญ2เหรียญเป็นไพ่ของความไม่แน่นอนนะในความรู้สึกนะในความรู้สึกในตอนนี้มันเหมือนกับการที่เราอาจจะเป็นฝ่ายที่ลังเลหรือการตัดสินใจในตอนนี้ของเราว่าเรายังไม่พร้อมที่จะเปิดโอกาสให้กับความรักใหม่ๆหรือเปล่าสำหรับบางท่านนะครับอาจจะมีการที่ยังไม่แน่นอนหรือยังไม่แน่ใจของคนที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์การเรียนรู้การพัฒนาการที่พัฒนาในความรักในความสัมพันธ์ The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสเป็นพลังงานไพ่คู่เข้ามาคนที่เกื้อกูลคนที่สนับสนุนคนที่เท่าเทียมคนที่ยุติธรรมซึ่งกันและกันความรักคือการอยู่เคียงข้างความรักคือการเดินก้าวไปพร้อมๆกันนะครับเป็นพลังงานไพ่กาเก้าดาบเก้าดาบคือพลังงานไพ่ความเครียดความคิดเยอะความคิดมากหรือมีพลังงานไพ่คนที่กินไม่ได้คนที่นอนไม่หลับคนที่หลับตาลงครั้งใดคิดถึงแต่ภาพคุณคิดถึงแต่หน้าคุณเขาอยากร่วมชีวิตกับคุณเขาอยากร่วมทุกสิ่งทุกอย่างกับคุณนะเหมือนเขากำลังทำงานสร้างอนาคตเพื่อกลับเข้ามาเพื่อทำให้ความอบอุ่นเป็นครอบเป็นครัวซึ่งกันและกันนะครับเป็นพลังงานไพ่10ดาบความเจ็บปวดตอนนี้มีคนที่รู้แล้วว่าความเจ็บปวด ในวันที่ไม่มีคุณเป็นเช่นไรนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Magician เป็นพลังงานไพ่ดาวพุธคนที่มีเซนส์คนที่มีลางสังหรณ์คนที่เรียนรู้อยู่ตลอดเวลาคนที่เก่งในเรื่องการเรียนรู้และหาโอกาสให้กับตัวของเราเองเป็นไพ่แห่งการเริ่มต้นหรือการวนกลับหรือการหวนคืนของคนคนหนึ่งเป็นไพ่ของดาวพุธคนที่มีเสน่ห์ในเรื่องคำพูดนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Moon ความคิดถึงความโหยหาเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ต่างฝ่ายต่างคิดถึงต่างฝ่ายต่างโหยหาหรือมีคนที่ฝากความคิดถึงมากับสายลมให้ช่วยพัดพาความรู้สึกเดียวกันเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เหมือนใจที่เรียกหาความรู้สึกเดียวกันอีกครั้งหนึ่งนะมีพลังงานไพ่วิก มีพลังงานไพ่6เหรียญมีไพ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์หรือการที่เราอาจจะได้มาเรียนรู้หรือการที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำทางนำพาการเรียนรู้การเริ่มต้นในความรักในความสัมพันธ์เป็นไพ่ของคนที่เคย มาอยู่ร่วมกันแล้วมีความยุติธรรมมีความเท่าเทียมมีการที่สร้างบุญสร้างกุศลคนที่เกื้อกูลและคนที่เกื้อหนุนซึ่งกันและกันนะครับเป็นพลังงานไพ่สองดาบการลังเลความโลเลความไม่แน่นอนความไม่แน่ใจในตอนนี้มีคนที่ลังเลมีคนที่รักพี่เสียดายเนาะหรือมีคนที่ใจหนึ่งก็รักใจหนึ่งก็ผูกพันใจหนึ่งก็อยากตัดมีคนที่อยากตัดคุณทักเท่าไหร่ความรู้สึกมันยังตัดคุณไม่ขาดนะหรือเป็นฝ่ายเราที่อยาก ยังคิดอยู่ว่าจะพอแค่นี้กับเรื่องอดีต หรือเราจะเป็นฝ่ายที่เปิดโอกาสให้กับคนคนนั้นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์อยู่ในตอนนี้นะมีพลังงานไพ่ Page of Cups King of Cups การติดต่อการสื่อสารการพูดการคุยคนอดีตคิดถึงวันวานคิดถึงวันเก่าอยากวนย้อนกลับมาในความรักในความสัมพันธ์เขาอยากกลับมาเป็นคนที่ เดินในร่วมเดินในเส้นทางเดินในวันที่สิ้นสุดเขาอยากกลับมาเริ่มต้นเขาคิดถึงวันเก่าคิดถึงวันเดิมคิดถึงสิ่งเดิมๆที่มีคุณนะขอดูพลังงานไพ่ใน สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุไฟนะครับ ขอไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุไฟ มีไพ่ของ Queen of Swords นะคุณจะเป็นคนที่ตัดสินใจในตอนนี้เหมือนกับการที่เราเป็นฝ่ายที่เข้มแข็งใจเด็ดขึ้น มีคนอดีตที่ผ่านมาของคุณอาจจะเป็น เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่คิดนะว่ากับสิ่งที่ผ่านมาเขาทำผิดกับคุณไว้มากทำผิดกับคุณไว้เยอะคุณยังพร้อมที่จะให้โอกาสหรือให้อภัยกับในสิ่งที่เขาทำผิดพลาดไปหรือเปล่านะครับเพราะมีพลังงานไพ่ Six of Cups คนอดีตอยากกลับมามีคำมั่นคำสัญญาคำผูกพันคำผูกมัดใครสัญญาอะไรไว้แล้วรักษาคำพูดรักษาคำสัญญานะมีพลังงานไพ่ใน The Moon นะมีไพ่ของ8เหรียญนะครับเป็นไพ่ของ3เหรียญมีไพ่พลังงานไพ่7ไม้เท้าการปกป้องการแข่งขันหรือคนที่รักกันเขาจะปกป้องเขาจะไม่ให้ใครมาทำร้ายกับคนที่เขารักได้หรือการที่เราจะไม่ทำร้ายในจิตใจซึ่งกันและกันนะคำพูดการกระทำไม่เป็นการที่เราใช้คำพูดและการกระทำในความรู้สึกที่ไม่ ในตอนนี้ระหว่างคุณกับเขานะครับเป็นพลังงานไพ่ Queen of Wands นะมีพลังงานไพ่ The Hermit ชาวกันลัคนากันนะ King of Swords มีไพ่ของการเริ่มต้นมีพลังงานไพ่ The Magician The High Priestess ความลับการปกปิดการว้าวุ่นการกังวลใจนะหรือการที่เรามีอารมณ์ร้อนใส่กันหรือความใจร้อนใส่กันให้ลดอีโก้และกลับเข้ามาปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันเพราะยังมีความรักความคิดถึงความผูกพันที่คุณกับเขายังมีความคิดถึงยังมีความผูกพันยังมีคำมั่นยังมีคำสัญญาการพูดคุยการเคลียร์ใจการปกป้องกับคนที่รักกันนะครับของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูหน้าหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้กันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุไฟทุกๆท่านนะครับ